السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وعد من أطاعه بدار السلام وقبل من عصاه عن ارتكاب آثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنعم بالنعم صغيرها وكبيرها على العباد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى سبيل الرشاد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الأمجاده صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الجزاء. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. พี่น้องสัชชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ขอให้บรรดาพี่น้องทุกท่าน ยืนหยัด อย่างมั่นคงอยู่บนการตักวา บนความยำเกรงแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอย่างแท้จริง โดยการปฏิบัติในสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญชาใช้เอาไว้ และหลีกห่าง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบทบัญญัติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บัญญัติห้ามเอาไว้ สิ่งใดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงใช้ให้เราทั้งหลายปฏิบัติ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้รีบเร่ง นำสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังสุดความสามารถของเราท่านทั้งหลาย และรีบเร่งที่จะละทิ้งกับสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ทรงห้ามไว้ทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง เราท่านทั้งหลายจะได้พบกับความสำเร็จ ชัยชนะอย่างแท้จริง ในโลกดุนยานี้ และวันที่เราไปอยู่ในสุสานตลอดจน วันที่เราบังเกิดขึ้นมาในวันกิยามะห์ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงเราทุกคนนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ และเราทุกคนต้องกลับคืนไปสู่พระองค์ คนส่วนใหญ่ บนโลกดุนยาใบนี้ เกลียดความตาย ไม่อยากที่จะคิดถึงเรื่องของ ความตาย ก็เนื่องจากว่าความตายนั้น มันไปทำลายความสุขทุกอย่างในโลกดุนยาใบนี้ ความตายนั้น มันไปทำลายความรักความผูกพัน ในครอบครัว ทำลายความรักความผูกพัน ระหว่างสามีภรรยา ที่มีความรักมีความผูกพันต่อกัน ความตาย มันไปทำลาย ความรักความผูกพัน ระหว่าง ครอบครัวระหว่างพ่อแม่ ลูกหลานเหลนโหลน ซึ่งที่เป็นคนรักของเราทั้งสิ้น แต่ในคำสอนของอิสลามของเราพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย การนึกถึงความตาย การพูดคุยกันเรื่องของความตายนั้น ถือเป็นคำสอน อันสำคัญยิ่ง ของศาสนาอิสลามของเรา บรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กำชับใช้เรื่องนี้ไว้อย่างมากมาย หลายๆบทด้วยกัน ที่ให้เราทั้งหลายนั้นพยายามนึกถึง เรื่องของความตาย อิสลามของเราสอนให้เราไปเยี่ยมผู้ป่วย พี่น้องของเราเจ็บไข้ได้ป่วย หลักการของอิสลามของเรา ให้เราไปเยี่ยมเยือน อิสลามของเราสอนให้ไป เยี่ยมกุโบร์ไปซียาเราะห์กุโบร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ชายถือเป็น สุนนะห์ ที่เข้มแข็งที่แข็งแรง เป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเน้นหนัก ให้กระทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปเยี่ยมสุสานในยามค่ำคืน ซึ่งสุนนะห์บทนี้เราก็ไม่ค่อยได้ปฏิบัติกัน ส่วนใหญ่เราก็จะละเลยไปซิยาเราะห์กันตอนกลางวัน แต่จริงๆแล้ว ในสุนนะห์ของท่านนบีก็มีคำสอนมีแบบอย่าง จากบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราไปซิยาเราะห์กุโบร์ในตอนกลางคืน โดยเฉพาะยิ่งในยามดึกสงัด มันจะได้อะไรหลายๆอย่างในหัวใจของเราเลยทีเดียว แต่สำหรับสุภาพสตรีสุภาพ ผู้หญิงของเรานั้นในหลักการของอิสลามของเรา ก็ถือว่าเป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับเหมือนกัน ในมัซฮับของอิหม่ามชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาแต่ มีเงื่อนไขหลายสิ่งหลายประการที่ศาสนากำหนด ต้องไปกับลูกต้องไปกับหลานต้องไปกับสามี ต้องไปกับมะฮรอมต้องแต่งตัว ให้ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามของเราอันนี้สำหรับสุภาพสตรี อิสลามของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการอิสลามท่านได้สอนไว้ ก็คือการไปเยี่ยมคนใกล้จะตาย คนที่ใกล้จะหมดลม ก็เป็น ส่วนหนึ่งจากนักวิชาการอิสลามของเราได้ เน้นหนักให้เราไปเยี่ยม เพื่อที่จะได้เป็นบทเรียน เป็นข้อเตือน ตัวเรา เราลองนึกดูลองจินตนาการดูว่าไอ้คนป่วยคนนั้น คนที่อยู่ในกูโบคนนั้น คนที่ ปังงาบปังงาบกำลังจะสิ้นใจคนนั้นถ้าหากว่าเป็นเรา คนคนนั้นน่ะคือเราเนี่ย จะเป็นอย่างไร แน่นอนที่สุด เหตุการณ์เหล่านั้นจะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา อย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะ รู้ได้เลย แน่นอนที่สุด คำสอนของศาสนานั้น มันจะทำให้หัวใจของเราไม่แข็งกระด้าง คนที่หัวใจแข็งกระด้างคือคนที่ ชอบที่จะกระทำสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮ์ อะไรที่ว่าไม่ดีเนี่ยดีหมดครับ อะไรที่ว่าดีเนี่ยไม่ดี นี่คือหัวใจแข็งกระด้าง เป็นกอสวะตุลกอลบีเป็นคนที่หัวใจแข็งกระด้าง ถ้าหากว่าเรา ได้ปฏิบัติไปเยี่ยมเยียนนึกถึงความตายไปเยี่ยมเยียนคนป่วย ไปเยี่ยมเยียนสุสานไปเยี่ยมเยียนคนที่ใกล้จะหมดลม มันสามารถที่จะทำให้หัวใจของเรานั้น เปราะบางได้ อ่อนล้าอ่อนน้อม ไม่แข็งกระด้างได้ จะทำให้หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่อยากที่จะกระทำความดี อยากที่จะปฏิบัติคุณงามความดี อยากที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์ มีความปรารถนาที่จะขออภัยโทษ สำนึกผิด ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าสักวันหนึ่ง เราก็เหมือนกับเขาเหล่านั้นเช่นกัน อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ อยากจะตะโกนประโยคนี้ดังๆเป็นการขอบคุณแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ ยังให้เรามีชีวิตมีลมหายใจ ได้รับเนียมัตอันประการสำคัญหนึ่งก็คือเนียมะตุลฮายะห์ ความโปรดปรานที่พระองค์ยังให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ยังไม่ให้เราตายเนี่ยถือเป็น ความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มอบให้กับเราประการหนึ่ง ให้เราได้มีโอกาส เตรียมตัวเตรียมพร้อม ตระเตรียมผลบุญแห่งการทำความดี และสิ่งสำคัญพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย ความดี ที่เราได้ปฏิบัติ สิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากการปฏิบัติแล้ว คือ ทำอย่างไรที่จะเก็บผลบุญ ของการทำความดีของเราที่เราทำเนี่ย สามารถที่จะนำขึ้นตาชั่งความดีของเราได้ในวันกิยามะห์ จริงๆแล้วทำความดีมันก็ยากครับพี่น้อง เหนื่อยลำบากพอสมควรในเรื่องของการทำความดี แต่การที่เราจะเก็บความดีของเรา ผลบุญแห่งการทำความดีของเราเนี่ย เก็บไว้จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ สามารถขึ้นไปอยู่บนตาชั่งแห่งความดีได้เนี่ย มันยากกว่าครับ เพราะว่ามีคนคอยที่จะมายึด มาเอา ผลบุญความดีของเราไปตลอดเวลาครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก บรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยท่านได้ เล่าถึง บุคคลจำพวกหนึ่งพี่น้องผู้ศรัทธาครับตั้งใจฟังให้ดี จดจำแล้วก็นำไปบอกไปสอนภรรยาลูกหลานเหลนหลนของเราให้ดี บรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าถึง บุคคลจำพวกหนึ่งที่ เขาเหล่านี้ ถูกโยนลงไปขุมนรกอเวจี ไปอยู่ในนรกภูมิ ทั้งที่ ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้พี่น้องครับเขาทำความดีครับ ละหมาดไม่ขาดบวชไม่ขาด ซะกาตนี่ครบบริบูรณ์ทำซอดาเกาะห์ทำวะกัฟ ทำความดีทุกอย่างอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แปลว่าเก็บความดีหมดและอะไรที่เป็นความดีเนี่ย เขา กระทำหมด แต่มีอยู่สองสามสิ่งครับที่เขาทิ้งไม่ได้ ละหมาดก็เก่งบวชก็เก่งออกซะกาตก็ครบ ทำซอดาเกาะห์ไปทำฮัจญ์อีกไม่รู้กี่ครั้งอุมเราะห์อีก100 ครั้ง ความดีนี่เก็บเกี่ยวไว้เยอะผลบุญมหาศาลเลย แต่ว่าเขาชอบกระทำสิ่งสองสามอย่างที่ผมจะบอกกับพี่น้องทั้งหลาย หนึ่ง ชอบทำความดีด้วย แต่ไม่สามารถที่จะเก็บผลบุญของความดีเอาไว้ได้ ว่าก็ชะตะมาฮาดา ชอบด่าเขา มีความสุขเหลือเกินที่ได้ด่าคนว่าคน หนึ่งครับ สองที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงว่ากอซาฟะฮาซาชอบใส่ร้ายคนอื่น คนนั้นเป็นอย่างนี้ลูกบ้านนั้นเป็นอย่างนี้ลูกบ้านนี้เป็นอย่างนั้น ทั้งที่ในบ้านเนี่ยไม่รู้จะอย่างไร แต่เรื่องชาวบ้านและเก่งนัก คนนู้นเป็นอย่างนั้นคนนู้นเป็นอย่างนี้พูดให้เขาเสื่อมเสีย นินทาใส่ร้าย พูดให้คนทะเลาะกัน พูดให้คนเกลียดกัน ทำเป็นอาชีพครับ รู้สึกว่ามีความสุขครับได้กระทำ จำพวกที่สาม สิ่งประการที่สามที่พวกเหล่านี้ได้กระทำคือ วาซาฟะกะดะมาฮาดะ วะอากาลมาลาฮาซา กินทรัพย์ของคนนั้นคนนี้โดย ไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาของเรา ลักขโมยฉ้อโกงเบียดบัง ทั้งที่สิ่งนั้นไม่ใช่เป็นของตัวเอง ทำทุกอย่าง เพื่อจะให้ได้มาซึ่งเป็นของตัวเอง ไม่คำนึงถึงสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาฮาลาลหรือไม่ฮารอมหรือเปล่าไม่สน ขอให้ได้มาอย่างเดียว ขอให้ได้กินอย่างเดียว ขอให้ได้มาอย่างเดียว ลักษณะต่อมาที่เขาชอบกระทำวาซาฟากาดามาฮาซา ชอบที่จะทำให้คนอื่นเลือดตกยางออก สุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวถึง วะฎอรบะฮาซา ชอบตบตีคนนั้นคนนี้ ชอบทำร้ายร่างกายเขา ละหมาด ไม่ขาดถือศีลอดบวชไม่เคยทิ้ง ซะกาตออกครบถ้วนสมบูรณ์ไปทำฮัจญ์ ทำซอดาเกาะห์ทำวะกัฟคุณงามความดีเขาเก็บเกี่ยวเราสิ่งต่างๆเหล่านั้นหมดแต่ปรากฏว่า เขาไม่สามารถที่จะรักษาความดีของเขาที่ทำเนี่ย ไปถึงโลกอาคิเราะห์ได้ บรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่าในที่สุดพี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลายึดผลบุญ ของการทำความดี ยึดผลบุญ โดยไม่ต้องขออนุญาตครับ เอาไปให้กับผู้ที่เขาเคยด่าใครไว้ เคยด่าเขาไว้เอาผลบุญไปให้เขา เคยนินทาใครไว้เอาผลบุญไปให้เขา เคยทำร้ายร่างกายเขาไว้เคยลักขโมยใครไว้ เคยใส่ร้ายป้ายสี ดูถูกเหยียดหยาม ใครไว้เอาความดีไปให้เขา สิทธิของผู้อื่นชอบที่จะละเมิด ในที่สุดบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา ท่านได้กล่าวในช่วงสุดท้ายว่า ผลบุญของการทำความดีผมก็สรุปแล้วกันเวลามันน้อย ผลบุญของการทำความดี ที่เขาได้อุตส่าห์ทำไว้ บนโลกดุนยาใบนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับใช้หนี้เขาไม่หมดครับ ใช้หนี้ไม่จบครับ เพราะว่าสารพัดเรื่องแยะครับ ด่าเขาไว้แยะนินทาเขาไว้แยะ ใส่ร้ายเขาไว้แยะลักขโมยเขาไว้มาก ทำร้ายร่างกายเขาไว้หลายกระทง อิจฉาริษยาดูถูกดูแคลน กับพี่น้องเขาไว้อย่างมากมายความดีที่ตนเองกระทำเนี่ย มีผลบุญมหาศาล แต่ในที่สุด ต้องนำไปให้กับเขา ความดีหมดครับ ฟาอินฟูนิยัต ฟาอินฟานิยัตฮัสนาตุฮู กอบละอายุกดอมาอะลัยฮิ อูคิดะมินคอตอยาฮุม ผลบุญของความดีที่เขาได้กระทำใช้หนี้ไม่หมด ต้องไปเอาบาปต้องไปเอาความผิดของเขา มาใส่ตัวครับ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยทำซีนา ไม่เคยลักขโมย แต่คนที่เราไปนินทาเขาไปใส่ร้ายเขาเนี่ยมันมีบาปแห่งการทำซีนาบาปของการลักขโมย บาปแห่งการอิจฉาริษยาสมมุติเนี่ย เราไปเอาบาปเข้ามาครับ เอาความผิดของเขาเนี่ยมาใส่ตัวเรา นี่คือสิ่งที่บรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ได้สอนไว้ ความดีของเราถูกยึดไปหมดเลยโดยไม่มา ขออนุญาตเราแม้สักคำเดียวแม้แต่คำเดียว เอาไปใช้หนี้ไม่หมดต้องไปนำความชั่วบาปของเขามาใส่ตัว ซุมมะ ตุริฮาฟินนา ในที่สุดบุคคลนี้ ถูกนำตัวโยน สู่ขุมนรกอเวจี อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุมลิซาริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม